แมท ภีรนีย์จัดให้เปิดตัวไฮโซเด็กใหม่ของเต้ยจรินทร์พร เรียกว่ารวมตัวกันทีไรครับก็มีความน่ารักสดใสมาแจกให้แฟนๆได้ตลอดสำหรับห้าสาวอย่างแก๊งเฟอร์บี้ที่งานนี้ครับทั้งแต้ว ณฐพร เต้ยจรินทร์พร มิ้นต์ ชาลิดา มิว นิษฐาและแมท ภีรนีย์นะครับก็จัดทริปไปเที่ยวทะเลภูเก็ต โดยทั้งหมดก็ควงหวานใจไฮโซไปด้วย มีเพียงสาวเต้ยเท่านั้นที่โสดและไร้คู่และทริปนี้ก็จะเห็นสาวๆต่างปล่อยภาพความสดใสในชุดว่ายน้ำและกิจกรรมออกมาผ่านทาง ไอ จี ซึ่งใน ไอ จี Story ของสาวแมท ภีรนีย์นั้นก็ได้ปล่อยคลิปและภาพออกมาขยี้ปมที่หลายคนกำลังจับตามองว่าสาวเต้ยจะมีแฟนเป็นไฮโซตามเพื่อนๆในแก๊งหรือไม่ โดยในคลิปและภาพครับได้เผยให้เห็นว่าสาวแมทกำลังแซวว่าไฮโซอูเป็นเด็กใหม่ของเต้ยจรินทร์พร ก็เรียกว่าเรื่องนี้สาวแมทนั้นครับคงแซวกันเล่นๆเพราะไฮโซอูก็คือหนุ่มอู๋ สมิทธิ ริขิตมาสกุล เพื่อนหนุ่มคนสนิทของสาวเฟอร์บี้ที่รวมอยู่แก๊งสาวๆเขามานานแล้วครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ